ชิมได้เลยนะคะ ไม่ซื้อก็ชิมได้จ้า
อันนี้คืออะไรคะ มะกรูดมะนาวลอยแก้ว
หมดแค่นี้นะคะ
อุ้ย
ค่ะ
เอาด้วย
เอาไปใส่รถเลยนะคะ ไปใส่รถเลยเพราะว่าหมด
เอาด้วยรีบเอาเลย
เออเดี๋ยวนี้อีกร้อยหนึ่ง
ถุงละเท่าไหร่เนี่ย
ถุงละ35จ้ะอันนี้เก็บไว้นะคะอ่ะมา อันนี้100เดี๋ยวคนนี้เดี๋ยว
อ่ะ
อันนี้
ตามถุงร้อยแล้ว
จ้ะ เพราะมันหมดแค่นี้นะคะ
ผ้าก็ได้นะคะสวยค่ะ
<laughs> อันนี้คือผ้าอะไร
อันนี้ 120จ้ะ อันนี้ 150ผ้าต่ำเองค่ะ
ผ้าอะไรคะ
นี่ ต่ำเองจ้ะ
อืมผ้าทำมาจากอะไรเนี่ย
พอมือจ้ะ
ผ้า
นี่อาจารย์
ได้มาจากอะไร เขาว่าเขาขายผ้า
โอ้ปลาขาวมาสิ
ผ้าจ้ะสวยดีจ้ะ ผ้าขาวม้าก็มีจ้ะเนี่ย
อร่อยนะคะ หวานล่อง
เอามาผืนเท่าไหร่
คือ150จ้ะ อันนี้50อันนี้
อืม
ข้างข้างไฟ
120 120สวยก่อน อันนี้150
ทำไมอาจารย์
อืม
หนึ่งพื้น
อืมมันต้องตัด มันต้องใหญ่กว่านี้มันจะตัดเสื้อได้ผืนหนึ่ง
ได้
อันนี้เป็นลอยแก้วนะคะเป็นมะกรูดกับมะนาว
ได้ได้ 2เมตรอันนี้ ผ้าพันคอ
อืม
ผ้าคอจ้ะเนี่ย 120จ้ะ
อืม มันต้องเป็นผืนใหญ่เท่ากับเนี่ย อันนี้คือผ้าขาวม้าผืนหนึ่งนะนี่ที่ใส่อยู่นะ
เนี่ยได้อยู่อันนี้ได้จ้ะเนี่ย
อืม เดี๋ยวจะจองอันนี้ไว้นะ
จอง
สนใจไหนถามได้นะคะ
คนจองเงาะจองเงาะ
อืม
ไม่เอาห้า
คน อันนี้คือแกเขาซื้อแล้วเหรอเนี่ย
ยัง
อ๋อ อันนี้ฝาก
ชิมดูได้นะคะพิสูจน์ได้นะคะ
อันนี้สั่ง
จริงเลยนี่
จองไม่แล้วแต่
อันนี้จองกี่ถุงคะ 100
จองไว้ 2ถุงค่ะ
สองถุง
สองถุงนะคะ
อ๋อ น้ำผึ้งหมูยอ น้ำผึ้งมะนาว อันนี้ชิมได้ใช่ไหม
มะนาวจ้ะชิมได้จ้ะ
ชิมได้ชิมได้จ้า
เอาพี่อ้อนมาชิมให้ดูหน่อย
ชิมได้ค่ะ
น้ำตาลผมจะขึ้นไหมอาจารย์
น้ำตาลขึ้นทีชิมตอนเดียวตัวหันน้ำตาลขึ้น
ตักงาเนาะ
ตัก
อ๋อจ้ะ อันนี้
อืม อร่อยดีนะ
บักม่วงก่อนซื้อบักม่วงก่อนเมียขอนแก่น
จองแล้ว
อืม
มันจังกัน
ไหนล่ะ
บ้านเฮาบ่มีละ
มะม่วงสดเนี่ยจ้า
มันไม่ดอง
อันนี้พวงผึ้งแท้เหรอ
พึ่งแท้จ้าพึ่งแท้
พึ่งแท้
มันบอก
หาแมนค่ะ
หน่อไม้ดองกาขวดละ 10
เท่าไหร่เนี่ย
พึ่งหยัง
บาท
พึ่งโผงจ้า
ขวดแล้วเท่าไหร่
โอ้พึ่ง
วันละ300จ้ะ
อืมผึ้งโพง
หายากนะคะโพงมันอยู่ใหญ่ๆอยู่ใต้ดินนะคะโพงใหญ่ๆ
อืม
บ้านของเอิ้นพึ่งหยังก่อน
นะคะ
อืม
พึ่งโคนตัว
ผึ้งโพง
อ่ะอันนี้กี่กิโลดีจ๊ะ มะม่วงกี่
เดี๋ยว
ค่อยออด
โลดีคะ
ครับเดี๋ยวผมออกมาก่อนผมจะเอา
อ๋อจ้ะ
อันนี้กล้วยฉาบ
จ้า
ถุงละ10 บาทค่ะจากชุมชนค่ะ
เงาะ 10 บาท อ๋อ เดี๋ยวเราจะมาอุดหนุนเขาอยู่ จะมาจ่ายทีเดียวเลย
แต่ว่าหนูก็หน่อไม้ดองก็10 บาท
อันนี้กลุ่มอะไรนะนี่กลุ่มอย่างก็
หน่อไม้ดองก็อร่อยนะคะ
กลุ่มเกษตรแปลงใหญ่ค่ะ
แปลงใหญ่
ค่ะ
พุทรานี่วะ
ค่ะพุทรานมสดค่ะกลุ่มเกษตรแปลงใหญ่พุทรานม
อ๋อกินไหมพุทราที่ตัวเองปลูก
กินค่ะกิน
กินสิคะ
นั่นบอก
แล้ว
กินแล้วก็เอามาแปรรูปด้วยจ้ะ
แปลงนี้เนี่ยเดี๋ยวจะกางมุ้งแล้วค่ะเดี๋ยวจะเป็นพุทรากางมุ้ง
แปรรูปเป็นอะไรบ้าง
แปรรูปก็เป็น
มีพุทราเชื่อม
เชื่อมแล้วก็สามรส
สามรส
อ๋อ เชื่อมและสามรสอันนี้ อ๋อโจ หน่อไม้ก็มีหน่อไม้ดอง
10
ไม้
ใช่ไหม
บาทเองค่ะ
10 บาทนะ
อ้าว10 บาท
จ้า
10 บาท
<laughs> เอาคือเฮ็ดดีแท้ อ๋อ อันนี้ถุงอันนี้ก็10 บาท
ถุงละ 10 บาท
10 บาท
อืมอันนี้ใส่น้ำตาลใช่ไหม
จ้ะ
ตาล
อ๋ออันนี้อบเนย แต่ว่าเป็นกล้วยเป็น
อันนี้กล้วยหอมส้ม อันนี้กล้วยน้ำว้าค่ะ
อ๋อกล้วยน้ำว้าที่ทำแบบนี้ไม่มีเหรอหรือมันทำแล้วไม่สวย
มันไม่สวย
อ๋อมันไม่สวยใช่ไหมอืม
สีมันจะไม่สวยแบบนี้
อันนั้นให้เป็น100เดี๋ยวจะเอาอันนี้ด้วยให้มันเป็น100พอดี
เอาไหนคะ
เอาอันเนี้ย
อันนี้ 100 ผสมไหม
อันนี้ 70 อันนี้ 30
อันไหนอร่อยแนะนำหน่อย
ตาอันนี้จะออกหวานค่ะ
แล้วแต่คนชอบ
อันนี้หวาน
แล้วแต่คนชอบถ้าชอบแบบไหนก็
ค่ะ
อันนี้มันเป็นสมุนไพรนะคะ อันนี้มันใส่เป็นสมุนไพร นี่มาใบนี้ของเรา
อืม อันนั้น100พอดี
เนี่ยของเรามาไหม
อืม สงสัยจังเลยว่าอันนี้มันคืออะไร
อันไหนดีเอ่ย
อันนี้เค้กกล้วยอ๋อเค้กกล้วยหอม
อันไหนดีเอ่ย
อ๋ออันนั้นเค้กกล้วยหอมเรานึกว่าอันนี้อืม
จ่าเชิญ ทำกันเองค่ะ
อ๋อทำเอง อยู่ที่ตำบลอะไรนี่
ตำบลปากตมบ้าน
อำ
อำเภอเชียงคาน
ท่าดีหมี
บรรทัดดีหมี
จ้ะตำบลปากตมอำเภอเชียงคาน
จังหวัด
จังหวัดเลย
อ๋อเชียงคานโอเค
เลย